คลิปนี้มาดูจักรยาน Mini Velo กันนะฮะ นี่ product ใหม่นะฮะมี product ของนนทรีกลการนะฮะเข้ามานะฮะ เพื่อนๆที่ถามสมาชิกที่ถามเนาะ มีจักรยานอื่นมั่งไหมที่นอกจากเสือหมอบนะฮะ นี่มาแล้วนะฮะเป็นเบียนชี่ผ่าหวายนะฮะนี่ บอกเป็นนี่ด้วยนะฮะบอกกำมะหยี่ด้วย นี่ นะฮะสีครีมสวยๆนะฮะคอจุ่ม120นะฮะ120เป็นจักรยานประเภท Mini Velo นะฮะที่นิยมมากในฝั่งยุโรปนะฮะ ปั่น city bike อ่ะปั่นในเมืองนะฮะปั่นไปขึ้นรถไฟฟ้าเล็กกระทัดรัดแล้วก็ปั่นสะดวกนะฮะ นี่นะฮะล้อหน้าปลดเร็วเนาะ ปลดเร็วนะฮะล้อหลังก็ปลดเร็วทุกคันเลยนะ นี่นะสภาพดีๆอย่างนี้นะฮะดุมแบริ่งเลยนะ ขาตั้งมีพร้อมนะฮะ นี่นะฮะหลายคันนะ มีหลุยก็มีนะฮะนี่หลุยกานัว ของแคนาดานะฮะ Mini Velo นะฮะ เนี่ย นี่นะฮะของหลุยกานัวมีเกียร์ด้วยนะ ก็มีตั้งแต่5 speed ถึง7 speed นะฮะรถกระทัดรัดเนาะหลุยกานัว2คันนี้สวยนะ นี่แล้วก็ผ่าหวายอีกคันนี้นี่นะฮะผ่าหวายเนี่ยเขาคือทำให้ลดน้ำหนักนะฮะเป็นรถคลาสสิกเนาะ นี่นะฮะ ของที่นี่นะฮะเดี๋ยวบอกราคาให้ นะฮะก็คือตอนนี้ ราคาดีมากนะฮะ ก็คือเขาขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะฮะ 4,500 บาทนะฮะ นี้ขอบอกว่าเขากระซิบมานะว่าลดได้อีกคิดดู นะฮะ 4,500 บาทเนี่ยลองคุยกันดูนะฮะ 4,500 บาทถูกแล้วนะสำหรับรถ Mini Velo นะฮะไปที่ไหนเนี่ย แทบจะหายากนะ สภาพอย่างนี้นะสภาพพร้อมใช้นะผมบอกกันนะไม่ใช่แบบว่ามาจากตู้นะฮะ ถ้ามาจากตู้อาจจะใช้ได้ถูกกว่าอย่าซื้อได้ถูกกว่านี้ราคาพ่อค้านะแต่นี้สำหรับ user นะ พร้อมใช้นะฮะ พร้อมใช้ 4,500 แถมบอกว่าถ้าเกิดชอบคันไหนบางคันลดได้อีกคิดดูแล้วกัน นะฮะผมว่าจริงๆลดได้ทุกคันแหละนะลองดูอันเนี้ยดูดิ เป็นสายพานเลยนะฮะ ลดได้นะฮะลดได้คุยกันนะบางคันลดเยอะลดน้อยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่สภาพนะแต่ผมว่าอย่างต่ำๆก็มี500อ่ะผมว่านะ มีได้อ่ะประมาณ300ถึง500อ่ะ คิดดูอ่ะ 4,500 ลดไป500ก็เหลือ 4,000 นะฮะ ได้รถ Mini Velo แบรนด์ดังๆจากยุโรปไปใช้แล้วอ่ะดูเนี่ย มาโลซ่านะฮะคันนี้ของ Bridgestone นะ Bridgestone มาโลซ่านะฮะ เนี่ย นะ นี่คันนี้เป็นอะไรเนี่ย นี่นะ คันนี้สีหวานเชียวนะฮะ หวานหวานเนี่ย หวานมากสีชมพูนะฮะผู้หญิงเนี่ยโอ้โหชอบนะแล้วดูล้อดิ นะ120นะฮะ สวยงามจริงๆเบนชี่อย่างเงี้ยขายราคาเดียวนะฮะ 4,500 เลย เหมือนกันหมดเลย Geos เนี่ย นี่ Geos เป็นเฟรมเขาเรียกว่าเป็นวินเทจด้วยนะฮะเฟรมเล็กๆเงี้ยเนี่ย Geos เขาจะเป็นรถอย่างนี้นะ เบานะฮะเป็นเฟรมอลูนะ บางคันก็โคโมนะอย่าง Geos เนี่ยน่าจะเป็นโคโมนะถ้าเกิดเฟรมประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยหลุยเนี่ยหลุยน่าจะเป็นอลูนะลองยกดู ไม่ใช่เหล็กนะไม่ใช่เหล็กเบาขนาดนี้ นะถ้าเหล็กมันจะหนักกว่านี้นะฮะ เนี่ยเบนชี่เนี่ยเป็นโคโมหรือเป็นอลูนะ น่าจะเป็นโคโมนะฮะเหล็กประมาณนี้ นะเขาจะมีเขียนบอกอยู่นะว่าเป็นโคโมหรืออลูนะฮะตรงนี้ ผมก็อ่านไม่ออกนะไม่เห็นนะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้มีผลอะไรนะ สวยนะ นี่นะฮะ 4,500 บาทนะฮะพร้อมลดได้อีกไปดู Geos อีกคันหนึ่งสีแดงเผื่อต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดอยาก เขามีส่งนะมีบริการส่งด้วยแต่ว่าอาจจะมีค่าขนส่งนิดหน่อยนะนี่เบาะหนังด้วยนะฮะ เบาะหนัง Geos นี่นะฮะ เฟรมโคโมนะฮะ Geos ถ้าเฟรมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเฟรมโคโม นี่นะฮะ 4,500 บาทลดได้ด้วย นี่นะ สีแดงนะฮะ120นะ นี่อันนี้ก็เบาะหนังนะฮะ เก็บ เบาะหนังนะ นี่นะฮะ โอ้โหถูกมากผมว่านาทีนี้นะฮะรีบเลยนะฮะ ซื้อไปขายยังคุ้มเลย นะซื้อ5คันเขาลดให้เยอะเลยนะ อันนี้หมายถึงราคาต่อคันนะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อ5คันนี้โอ้โหนี่บอดดิไม่เยี่ยมเลยซื้อ5คันได้ลดเยอะกว่านี้อีก เนาะลดได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะ นี่นะฮะ เบาะก็สวยนะเบาะมีที่ระบายอากาศด้วย ปั่นแล้วไม่อับนะฮะ นี่ดูคอของคอนี่สามารถอันนี้ได้นะฮะปรับไปข้างหน้าปรับขึ้นมาได้ให้สูงให้ต่ำได้นะฮะตรงนี้คอตรงเนี้ยเป็นกึ่งคอจุ่มนะแต่ว่าสามารถปรับระดับตรงนี้ได้พับไปได้นะฮะพับคอไปข้างหน้าได้อย่างคันนู้นเนี่ยอ่ะคันนี้พับตั้งอย่างนี้นี่ให้ดู คันนี้พับตั้งอย่างนี้เนี่ยปลดตัวนี้นิดเดียวนะฮะ คันนี้จะเฉียงๆแต่คันนี้เห็นไหมฮะอยู่สเปคนี้เลยยื่นไปข้างหน้าเลยนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะแล้วแต่เนี่ยเห็นได้ว่าคอเขาปรับได้ นะ เฉพาะคอนี้เป็นพันแล้วนะฮะนี่ ตัวเนี้ยนะ ไม่ใช่เล่นนะ1,000 ถึง 2,000แล้วนะ เนี่ยไอชุดเนี้ย แล้วคิดดูทั้งคันเนี่ย 4,500นะฮะคุณไปซื้อคอตัวเนี้ยเนี่ยสเปคตัวเนี้ยอลูเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย1,000 กว่าบาทแล้วนะฮะชุดนี้นะ นี่นะเฉพาะคอจุ่มนี้ก็400-500แล้วนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกคอจุ่มนะคอตรงนี้ตายนะปรับไม่ได้ปรับตรงนี้ได้อย่างเดียวเนาะ นี่นะ แล้วคันนี้แฮนด์ดีด้วย นะคูโดบูมนะฮะคูโดบูมนี่คอตรงเนี้ย นะ stem นะตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นแฮนด์อย่างนี้ด้วยนะฮะเฉพาะตัวเนี้ยก็300กว่าบาทแล้ว300-400 บาทบางที่500 บาทแล้วแต่นะเป็นอลูมิเนียมนะ นี่นะฮะ โอ้ยไม่รวมก้านเบรก นะแต่เนี่ยทั้งคันนะฮะก็เอาขายให้แล้ว 4,500 บาท เนาะแถมลดได้อีก โอ้โหยังถูก นะ ลองดูนะนี่อีกคันหนึ่งอะไรเนี่ย Weekend Bike นี่ดู stem เขานี่ ต่อเป็นชั้นๆเนี่ยแหวนเนี่ยแหวนนี่ก็ตัวละร้อยแล้ว1 2 3 4 5 5ตัวต่อคอขึ้นมานะฮะใส่ให้สวยๆเนี่ยตรงเนี้ย นะคอเป็นอย่างนี้เนี่ยตรงเนี้ย stem ตัวเนี้ย stem อลูอย่างเงี้ยเนี่ยเกือบพันแล้วนะฮะไปซื้อเนี่ย นะ คิดดูนะฮะ คุ้มไหมนะฮะแค่นี้ดูแค่นี้นะฮะ ก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้นะ ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะกดเข้าไปดูได้เลยนะฮะมีหมด นะผมปักไว้ให้หมดเลย นะอันนี้คอจุ่มนะคอเป็นตัวนี้ ปักไว้ให้หมดเลยนะในคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะฮะ เบอร์ติดต่อเบอร์ไลน์อะไรเงี้ย add ไลน์คุยกันได้เลยนะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดเขาส่งด้วยนะ พวกเฟรม X นี่ก็สวยเนาะ นี่นะฮะ Giant นะ Space S Cap นะ Giant S Cap นี่นะฮะ 4,500 บาทเท่านั้นนะฮะเรียงเนี่ยเรียงไปหมดเลยเนี่ย คันละนะคันละ เนาะ ลดได้อีกนะฮะลดได้อีกหน่อยนึงนะฮะแล้วแต่ลองมาคุยกันดู นะฮะแต่ถ้าเอา5คันขึ้นไปได้ลดเยอะอยู่นะ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปนะฮะมีเรื่อยๆนะผมอัปเดตมาที่นี่ผมก็จะอัปเดตจักรยานให้ดูเยอะไปหมดเลยนะฮะหลายแบบหลายประเภทนะ ก็คือตอนนี้ไม่ใช่เสือหมอบอย่างเดียวแล้วนะฮะเสือภูเขาก็มี นะฮะแล้วก็ แต่ว่าเสือหมอบก็ยังเน้นอยู่เนาะเสือหมอบยังเน้นอยู่แต่ก็ค่อยมีรถพับนะฮะเข้ามาแล้วก็รถเนี่ย Mini Velo เนี่ย จริงๆไปใส่แฮนด์หมอบสวยนะพวกนี้นะผมเห็นเขาแต่งกันไปใส่แฮนด์หมอบที่สวยงามมากเลยเป็นมินิหมอบไปเลยอะ เนาะ ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรับชมแล้วไปชมคลิปต่อไปนะฮะต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จะถ่ายดู